ว้าวเป็นไงเอ่ยทุกคน ด้านล่างเห็นเขียวๆไหมคะที่ที่เขียวๆเราก็จะเป็นแปลงเดิมที่เราเคยยกไปปลูกดาวเรืองปลูกดาวกระจายปลูกมะม่วงปลูกหลายอย่างค่ะ แต่เจอน้ำท่วมมาค่ะเพื่อนๆก็ดีเนาะที่ท่วมเราก็จะได้ปรับ step ใหม่ก็ปรับแล้วล่ะนี่ก็คือจุดเดี๋ยวดินดินที่เราถมวันนี้นะคะโอ้เห็นไหมคะเพื่อนๆอืมว้าวนี่ step หนึ่งร้อยห้าสิบรถค่ะเพื่อนๆโอ้คือถมมาตั้งแต่ตรงไหนไม่ก็ถมมาตั้งแต่ทางเข้าค่ะ ทุกคนเลียดมาเลยปรับมาเลยปรับ step มาเลย ก็มาจุดตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มาเที่ยวที่สวนแม่ก้อยตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆนี่บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะเพื่อนๆหลายท่านคงจะสนุกกับเทศกาลปีใหม่เนาะนี่ตอนเย็นแม่ก้อยก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนตอนเย็นๆนะคะ เนื่องจากนี่มีเซอร์ไพรส์ตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะเพื่อนๆ
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Uh. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah. I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah. I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.
นี่ถมเพิ่มค่ะ ก็ดีมากที่ท่วม <laughs> เพราะว่าเราจะได้ปรับปรุงจุดตรงไหนเนาะต้องถมดินเพิ่มนะคะ นี่สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ ตะวันจะตกดินแล้ว อากาศดีมาก นี่ตรงนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอะไรว่าแม่ก้อยทำอะไร เพิ่มส่วนไหนของที่สวนนะคะ ทางนี้นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ ว้าว ร่องน้ำร่องน้ำ <laughs> เดินไปต่อเรา ว้าวเคยถมถมไปเนาะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยตรงนี้ถมไปนะคะที่ด้านบนด้านบน นี่นั่งอยู่ใต้แสลม โอ้ นี่ตรงนี้ ปีนี้ปีนี้แม่ก้อยหว่านปอเทืองด้วยนะ เดี๋ยวตอนปอเทืองขึ้นสวยๆนะจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกนะคะทุกคน ว้าวมาด้านบนแล้ว สวัสดีค่ะ ที่นี่ที่ไหนบอกเพื่อนๆสิลูก
ที่นี่ที่นา
ที่นา ฟาร์มสวนบ้านไร่แม่ก้อยพา พาทำนะคะนี่ ฮัลโหล ทุกคนโอ้เป็นไง ที่นาแม่ก้อยบรรยากาศดีมาก โอ้คอยดูปอเทืองนะเพื่อนๆนะ สวยมาก นี่ นี่ถมไป เป็นจำนวนร้อยห้าสิบรถค่ะเพื่อนๆนี่แล้วก็มี step ด้านล่างอีกก็ ดีค่ะเพื่อนๆเป็นหนึ่ง step แล้วก็ สอง step ตรงนี้
เดี๋ยวพาลงไปดูค่ะ
ว้าว วิวดีมากๆเลยอ่ะแบบสูงสุดๆน่าจะสูง จะเท่าถนนอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆดู ก็คือเท่าเลยแหละ <laughs> พี่ไก่บอกเท่าเลยคุณแม่ คือเดิมต่ำมากอะค่ะเพื่อนๆจ้ะก็จะเป็นที่ต่ำ ใกล้ห้วยค่ะเพื่อนๆนี่ดูโอ้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่โอ้โห สูงมากทุกคน อืม สวัสดีนะคะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนมาชม สวนแม่ก้อยนะคะยามเย็นนี่ เดี๋ยวก็มีปอเทืองแล้วนะทุกคน ปอเทืองเยอะมากแล้วจะเป็นแบบโอ้โหจุดที่มีปอเทืองเยอะมากเยอะที่สุด <laughs> ว้าวเป็นไงเอ่ยทุกคนด้านล่างเห็นเขียวๆไหมคะที่ที่เขียวๆเราก็จะเป็น แปลงเดิมที่เราเคยยกไปปลูกดาวเรืองปลูกดาวกระจายปลูก มะม่วงปลูกหลายอย่างค่ะแต่เจอน้ำท่วมมาค่ะเพื่อนๆก็ดีเนาะที่ท่วมเราก็จะได้ปรับ step ใหม่ก็ปรับแล้วล่ะนี่ก็คือจุดเดี๋ยวดินดิน ที่เราถมวันนี้นะคะ โอ้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อืม ว้าว นี่ใน step หนึ่ง ร้อยห้าสิบรถค่ะเพื่อนๆ โอ้คือถมมาตั้งแต่ตรงไหนไม่ก็ถมมาตั้งแต่ทางเข้าค่ะทุกคน เลียดมาเลยปรับมาเลยปรับ step มาเลย ก็มาจุดตรงนี้นะคะ นี่ด้านล่าง บรรยากาศดีดี ว้าว บรรยากาศน่า นอนแคมปิ้งมากๆที่นี่ที่ไหนคะแม่ก้อยค่ะที่นี่อำเภอจตุรัสจังหวัดจังหวัดชัยภูมิค่ะทุกคน ว้าว เงียบสบายใจอากาศสดชื่นมาก นี่ <laughs> อากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ตามหลักตามหลักว่าจะมานอนแคมปิ้งกันเต็นท์ยังไม่มา <laughs> เพื่อนๆเรามีแต่เต็นท์สำหรับนอนได้แค่สองคนนะครัวเราครัวใหญ่นะสั่งเต็นท์เท่าไหร่เต็นท์นอนได้สิบสองคนมา เต็นท์ตอนนี้ก็ยังไม่มาเนาะ <laughs> ว้าว <laughs> อืม โอ้พี่ไกด์พี่โกกีอยู่ตรงนี้กัน อืม
นั่งอยู่บนนู้นก็ได้เนี่ย
บรรยากาศดีดี นี่หน้ากางเต็นท์มากเป็นไงคะทุกคน
ให้มันมีแสงสว่าง โซลาร์เซลล์ตรงนี้
ตรงนี้แปลงผักเดิมของเราแต่เจอน้ำท่วมไปไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นร่องด้านข้างค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูไปดูโซนตรงนู้นนะคะ โอ้โห โอ้ค่ะ ถังถังสมบัติของเรา นี่เป็นจุดด้านล่างที่เราเดินลงมาค่ะเพื่อนๆนี่ก็ถมเหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆดู ถมใหม่หมดเลยนี่จาก จากทางเข้าแล้วก็ ปาดมาทางนี้นะคะ ถึงตรงนี้เลยค่ะ นี่ตรงนี้อ่ะ นี่ถมให้ให้ดูความสูงของดิน ถมใหม่เหมือนกัน นี่แล้วตรงนี้ที่เราถมใหม่ก็ปลูกมะพร้าวนะคะเรียบร้อยเลยค่ะเพื่อนๆดู นี่ โอ้โหโอ้โหนี่มะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยนะคะด้านล่าง นี่ด้านหน้าตะวันเริ่มตกดินแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศดีดี นี่เป็น บรรยากาศดีดี โอ้ เสียงป่า เสียงป่าอยู่ตรงบ่อกลาง บ่อข้างแม่ก้อย ดังบุ๋มดังบั้มกันอยู่เลย นี่เราก็จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยด้านหน้าสวนหน้าฟาร์มแม่ก้อยพอดีเลย เดินต่อเรา นี่ก็เกตดินใหม่ให้เสมอกันเพราะว่า เป็นปกติแบบนาจะน้ำไม่เสมอกันนะคะก็เกลี่ยดินเนี่ยเกลี่ยขึ้นไปด้านบนนู้น นี่ดูดู ลงไปสำรวจนากัน พี่โกกีพี่ไกด์น้องกิวแล้วก็คุณลุงค่ะเพื่อนๆน่าเดินไหม บรรยากาศดีมาก ที่นา ตรงนี้เท่าไหร่คะแม่ก้อยที่นาตรงนี้แปดไร่นะคะเพื่อนๆนี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ดู สาวสวยของเราพี่โกกีค่ะ